สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เพชรทนงควงอราวดีดวลเดือดศึก ONE Fight Night 23 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @PK24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ทวีความเข้มข้นขึ้นไปอีกขั้นสำหรับศึก ONE Fight Night 23 ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราวันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคมนี้ โดยล่าสุดได้เปิดโผคู่มวยน่าสนใจเพิ่มอีกหนึ่งคู่ ประกบ 2 อดีตราชันคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ที่ต่างเพิ่งพ้นโทษแบนให้กลับมาเผชิญหน้ากัน ระหว่างเพชรทนง เพชรเฟอร์กัส นักสู้ชั้นเชิงสูงวัย 38 ปีจากอุดรธานี ที่จะกลับมาขึ้นสังเวียนไฟต์แรกในรอบกว่า 1 ปี 7 เดือน พบกับอราวดี รามาซานอฟ จอมบู๊นอกตำรา วัย 29 ปีจากรัสเซีย ในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท สำหรับเพชรทนง เพชรเฟอร์กัสคือหนึ่งในสุดยอดนักชกคิกบ็อกซิ่งระดับพระกาฬของประเทศไทยผงาดเหนือบัลลังก์ ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทจากการกระชากเข็มขัดจากฮิโรกิ อากิโมโตะแชมป์โลกในขณะนั้น โดยการโชว์ทักษะการดักเข่าขั้นเทพ ก่อนจะเกิดเรื่องสุดช็อกขึ้นในช่วงกลางปี 2566 ที่ผ่านมา หลังเพชรทนง เพชรเฟอร์กัสถูกตรวจพบสารต้องห้ามในร่างกาย จนถูก ONE ลงโทษห้ามลงแข่งขันเป็นเวลา 1 ปี และถูกริบเข็มขัดทันที ขณะที่อาราวดี รามาซานอฟผ่านประสบการณ์ต่อสู้ใน ONE มาอย่างโชกโชน นับจากเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี 2561 และมีดีกรีเป็นถึงอดีตแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทคนแรกในประวัติศาสตร์ ONE เมื่อเดือนธันวาคม 2562 ก่อนจะพลาดท่าเสียเข็มขัดให้กับกัปปิตันเมื่อเดือนมกราคม 2564 การกลับมาครั้งนี้ทั้งเพชรทนง เพชรเฟอร์กัสและอลาวดี ลามาสนอฟต่างมีศักดิ์ศรีดีกรีแชมป์โลกค้ำคอ และยังเป็นโอกาสสำคัญที่ต่างฝ่ายต่างต้องรอระเบิดฟอร์มดีที่สุดออกมา เพื่อกู้ชื่อเสียงและศรัทธาจากแฟนทั่วโลกคืนมา บทสรุปจะเป็นอย่างไรแฟนกีฬาการต่อสู้ทุกคนร่วมลุ้นไปพร้อมกันในศึก ONE Fight Night 23 วันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคม 2567 แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 7 นาฬิกา รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่ม 10 นาฬิการวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ